เขาจีบเป็นไหมจีบเก่งไหมคนเนี้ย
เท่าที่รู้จักกันล่ะคะ ก็ไม่ค่อยเก่งค่ะ
เออ
เพราะว่าเข้มเป็นคนแบบติดๆนิดนึงจะแบบเข้าถึงยากหน่อยถ้ารู้จักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
มีกำแพงนิดนึง
ไม่มีกำแพงด้วยความติดของเขาใช่แต่ว่าถ้าเขาอยากจีบใครหนูว่าเขาคงจีบแหละ
อย่างมุกดามองภาพแบบเข้มมีแฟนออกไหมคะ ถ้ามีแฟนจะเป็นแบบไหน
คงโดนบอกเลิกอยู่
หรือว่า
ล้อเล่น
ผู้หญิงมองอย่างนี้เหรอ
ไม่ก็เข้มเป็นคนแบบรักเพื่อน ชอบอยู่กับเพื่อนถ้าเป็นสาวอยู่ใกล้ๆก็คงแบบน้อยใจอะไรอย่างนี้
เราจะบอก
เดานะ
เราจะบอกเขาดูแลเพื่อนดี
ดูแลแฟนก็ดี แต่ว่าไม่รู้ว่าแฟนคนนั้นเป็นใครนะ
คือสามีที่เรามาก็จะต้องเข้ากับเพื่อนได้ก่อนแหละอย่างแรก เข้ากันเทียมได้
ใช่ต้องเข้ากับเพื่อนเข้มได้ด้วยแล้วก็เพราะเข้มนี้7 วันเข้มอยู่กับเพื่อน5 วันแล้ว
แอบสงสารคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนในอนาคตนะคะว่าเรา
แฟนที่จะมาเป็นแฟนใช่ไหม
ไม่หรอกสุดท้ายถ้าแบบเขาคลิกกับใครมุกก็คิดว่าเขาก็คงแบบเต็มที่ให้เวลาเต็มที่กับแฟนหรือคนที่เขาแบบอยากใช้เวลาด้วยค่ะ
อย่างเขาบอกคุณเคเขาบอกเขาชอบแบบผู้หญิงแบบเรียบร้อยหวานๆอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมอ่ะ เท่าที่เราเห็นมาอุ๊ยมาละ
เรียบร้อยเหรอคะหวานหวานด้วย ว้าเข้มโกหกปะเนี่ย
โอ๊ย
ไม่รู้เลยอะค่ะเพราะว่าจริงๆมุกว่าเข้มอะเป็นคนที่ชอบการคุยมากกว่า ถ้าสำหรับมุกรู้จักเข้มมาอะไรเงี้ยมุกว่าคุยถ้ามันคลิกหรืออะไรเงี้ยเข้มเขาก็น่าจะโอเคน่าจะไม่ได้มองจากภายนอกเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงแบบไหนที่เหมาะกับเขาอ่ะถ้าไกลๆหน่อยที่
ผู้หญิงยังไงพี่
แบบยังไงที่แบบที่เกินเนาะไอ้คนตีนะ
คิดว่า ก็ต้องเป็นคนที่รับความติดเขาได้นิดนึงค่ะ สูงอยู่ค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยก็ค่อนข้างรู้ว่าแบบโอ้ถึงเวลาติดก็ติดหนักอยู่เหมือนกัน
มีมุมเนาะ
มีมุมใช่ค่ะแต่ว่าถ้านู่นนี่นั่นจริงๆเขาโอเคแต่ถึงเวลาเขาติดเขาติดจัด ใช่
อย่างเราสองคนคือปรึกษาเรื่องหัวใจกันได้ไหมคะ
ติดกับติดอาจจะตายได้นะ <laughs> ก็ปรึกษากันได้ค่ะจริงๆคือถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆปรึกษาได้ตลอดอยู่แล้วมุกแบบไม่ได้เป็นคนปิดกั้นอะไรถ้าแบบเข้มมีเรื่องอะไรอยากปรึกษาหนูนิดๆหน่อยๆก็คุยตลอดคุยได้
อย่างเราเป็นคู่จิ้นถ้าแบบว่าเปิดตัวกันขึ้นมาแบบคู่ใดคู่หนึ่งเปิดตัวมันจะแบบมีปัญหาไหมแบบว่าแฟนๆจะแบบไม่ปลื้มอย่างนี้ไหมคะมุกดา
หนูคิดว่าไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้แบบ มุกว่า position มุกกับเข้มก็แบบชัดเจนคือเราก็เป็นแบบเป็นบัดดี้กันเป็นเพื่อนกันที่คอย support กันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าชีวิตจริงเราก็ยังเจอกันเป็นเพื่อนกันเรายัง keep moment แบบนี้กันไว้ตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วเราสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องคิดอะไรมันแบบมันไม่มีวันตายมันไม่มีวันแยกจากกัน
แฟนคลับเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจขึ้นไม่แบบ
ใช่
ไม่
ต้องหมูจิ้นกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแฟนคลับทุกๆคนน่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเราอยู่ใน position ไหนแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังทำงานเรากำลังต้องแบบ เราก็แค่ช่วยเหลือกันมองในมุมมองของแต่ละคนก็ มันค่อนข้างดีมากๆสำหรับมุกในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่แฟนคลับให้กลับมาความเข้าใจค่ะ
เรียกว่าเป็น partner ในการทำงานที่ดี
ใช่เป็น partner ด้วยการทำงานที่ดี
แต่ว่าคนความสัมพันธ์ก็คือกำแพงเป็นโซนหนามาก เออ
กำแพง friend zone หนามากหนูก็ไม่รู้เหมือนกันสิคะ
เออ เออ
<laughs> ก็แบบนี้มันก็ดี
แบบนี้มันก็ดีแล้วเนาะ
แต่อนาคตก็คือค่อยว่ากันไหม
อนาคตค่อยว่ากันค่ะ <laughs> มันจะเป็นยังไงไม่รู้
โอเคขอบคุณค่ะ
เอขอบคุณค่ะ